สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมา ดูโฆษณาเศร้าอีกเช่นเคยนะคะเดี๋ยวขอเปิดกล้องก่อนแป๊บนึงนะ มาแล้วจ้า โอเค วันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่า ถ้ามาดูโฆษณาไทยเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ คือเราดูคลิป ค้างไว้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะ ไปอย่างรวดเร็วก่อนนะ โอเค มาเริ่มเลยนะคะทุกคน
สามคนนั้นอ่ะหยุดก่อน เมื่อเช้าทำไมไม่เข้าเรียนคาบครู
ก็พวกหนูไม่อยากเรียนกับครูตาบอด
เอ้า
มองก็มองไม่เห็น จะมาสอนพวกหนูได้ยังไง
อะไรอ่ะ
คลิปไหนเราอยากดูอ่ะ
คุณคิดยังไง ถ้าวันหนึ่งคนตาบอด
มีชื่อว่าอะไรอ่ะเราขอดูบ้าง
จะเป็นครู
อะไรอ่ะ
สอนคนตาดี
อ๋อครูไอครูตาบอดแน่เลย
โอเค วันนี้เราเจอกันคาบแรกนะ เดี๋ยววันนี้เราเช็คชื่อกันก่อนดีกว่าว่าเรามาครบกันหรือเปล่า
โอ้ย อักษรต้องอ่านอักษรเบล
ชื่อเรื่องชื่อว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้นะ
ไม่รู้เหรอ
โอ้โห แก
ทางโรงเรียนอ่ะ มีคำสั่งให้พี่มาสอนแทนครูไอซ์ก่อน
ครับ
ครูไอ จบครุศาสตร์เอกภาษาอังกฤษเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เสียงนาฬิกาปลุก
ในขณะที่ไม่มีใคร เชื่อว่าเขาจะเรียนได้
อุ้ย
Secure desktop. Bullet ants. C.
เขาตาบอดนะเนี่ย เก่งกว่า อ๋อ พี่มาสอนเบล
สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน
เอ้ย ใช่ครูตาบอดจริงด้วยอ่ะ ลูกเราจะเรียนรู้เรื่องเหรอคนตาบอดมาสอนลูกเราเหรอ จริงด้วย
ก็เรียนรู้เรื่องสิ มันแล้วแต่เด็กไม่ใช่เหรอผู้ปกครอง
อุปสรรคที่ก้าวข้ามได้ยากที่สุด ไม่ใช่ความพิการ แต่เป็นทัศนคติ
ทำไมคนตาบอดมันต้องหลับตาด้วยอ่ะ
ของคนในสังคม
ทางคณะกรรมการได้ประชุมกันแล้ว
มันลืมตาก็ได้นี่
อยากให้ครูไอซ์ไปช่วยงานที่ห้องทะเบียนค่ะ
อ่ะ ขออนุญาตเพิ่มเสียงหน่อยนะ อ๋อ กล้องมันไง
ขอโทษนะครับ ผมขอพูดอะไรหน่อยครับ
อุ้ย อ๋อ กลับกล้อง
เชิญครับครูไอซ์
เดี๋ยว
ถ้าจุดมุ่งหมายของโรงเรียนคือการพัฒนาเด็ก
ขอ
ถึงผมจะมองไม่เห็น แต่ขอให้ผมได้สอน
อ๋อ
ได้เห็นอนาคตที่ดีของเด็กๆด้วยนะครับ
โอ้
สิ่งที่ทำให้ครูไอ ไม่เคยยอมแพ้
ว้าว
คืออุดมการณ์ ของความเป็นครู
อืม นี่ครูตาบอดของประเทศไทยเหรอ เสียงประตูคือแบบอิดอื้นมาก
สอนห้องธรรมดายังยากเลย นี่ต้องมาสอนห้องท้ายๆ น่าหนักใจแทนเขานะครับ
เดี๋ยว
วันนี้ไปสยามปะเดินเรียนมีสูบ
ไปดิ
สามคนนั้นน่ะหยุดก่อน
เขามองเห็นได้ไงอ่ะ
เมื่อเช้าทำไมไม่เข้าเรียนคาบครู
ก็พวกหนูไม่อยากเรียนกับครูตาบอด
อ้าว
มองก็มองไม่เห็นจะมาสอนพวกหนูได้ยังไง
โอ
แล้วครูต้องทำยังไง
้
เราถึงจะเข้าเรียน
งั้นครูก็ลองเดินมาหาพวกหนูโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าดิ
คนเนี้ยคนตรงกลางอ่ะเหมือนเพื่อนบ้านเราเลย
ใช่ครูทำได้ปะล่ะ
เท แกอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อ้าวบังหน้าพี่เขาอ่ะพี่ดีบังตาเฉยเลย อะไร เอาเดินแล้วเดินแล้ว โอ้ยพระอาทิตย์ส่องแสงเกิน อะไร จะสะดุดรั้วประตูแน่ๆเลย อ๋อ สะดุด อ้าว อ๋อ อุ้ยตายแล้ว บอดแต่ตาไม่บอดใจ แต่ใจไม่บอด อุ้ยมีเด็กหลายคนมาประคองเลยแสดงว่าเด็กๆทุกคนต้องรักครูไอแน่
สิ่งที่เราทำบางทีเราอาจจะดื้อบ้าง ครูไม่เคยโกรธเราเลย ครูอาจจะดุไปบ้าง แต่สิ่งที่ครูทำเนี่ย ก็เพื่อครูอยากเห็น ครูอยากให้เราเป็นนักเรียนที่ดี อยากให้เรา มีอนาคตที่ดี
ๆอืม
เราทำเพื่อตัวเองบ้างนะ
อ๋อ เสียงนาฬิกาปลุกมาอีกแล้ว เสียงสวรรค์
Temperature เมื่อกี้มีเพื่อนบอกว่าแปลไม่ออก has a high temperature คืออะไร
ฉันลองไปตามมาดูดีกว่า
ไข้สูง
ฉันอ่านอักษรเบลไม่ออกนะ พิมพ์ได้ไงอ่ะ
Yes
บอกว่าใครตอบก่อนแพ้ บอกก็เพียงสายตาเท่านั้น
อะไรอะ
แต่จิตใจก็ยังผูกพันความ
วันนี้เรามีเทคนิค เวลาเราจำไม่ได้ ให้เราลองหลับตาครับหลับตา เวลาหลับตาเราจะมีสมาธิมากขึ้น ไหนลองสะกดให้ครูฟังอีกรอบสิ
PAJAMAS
พาจามาสถูกต้อง
ดีอะครู
เพราะฉะนั้นเวลาเราจำคำไหนไม่ได้ ให้เราทำไง
ตก
ตกไม่ใช่ เราต้องทำไง อีกทีหลับตา
อ๋อ
Slideshows live midterm revisions of topics.
เขาหายตาบอดแล้วเหรอ เออไม่ใช่
พี่ครับ ถ้าผลสอบกลางภาคของม.2/5 ออกมาไม่ดีนะ ครูไอซ์จะไม่ได้บรรจุใช่ไหมครับ
โอ้นักเรียนสาวคนเนี้ย โทรศัพท์ปลอมปะวะ เจนนี่โย สอบแล้ว ทีทำได้ไหมอะ คนนี้เขาเอากิฟขึ้นแล้วเหรอ อ่า กรมวิชาการ เกรดเฉลี่ยของห้องม.2/5 ไม่ตายแล้ว สรุปแล้วคือ ผ่าน ว้าว อ้าว ดีใจแทนฉันเหรอ อ้าว บางคนก็มาขึ้นไปปีนบนเก้าอี้
ขออนุญาตค่ะครูไอซ์ ครูไอซ์คะคาบนี้พวกหนูว่างไปติวให้หน่อย
ได้สิ
ไป
ติว อะไร งานไหว้ครูเหรอ แล้วยังไงอ่ะ เพลงเดิมนี่หว่า ครูไอร้องไห้ โอ้ย อ่ะ สรุปเลยนะแกคือเรื่องนี้เศร้ามาก เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนจดจำเอาไว้นะว่าคุณครูเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณรองลงมาจากแม่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเขายังอยู่กับเราเนี่ยทำให้ดีที่สุดเรียนให้ดีที่สุดนะคะ อุ้ย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ขอให้น้องๆสอบผ่านนะ เรียนอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกวิชานะ และอย่าลืมนะคะ ทุกคนว่า ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจเรียน นะ แล้วขอให้สอบวิชาอะไรก็ผ่านหมดนะคะ นี่คือความหวังของพี่นามินะงั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกันนะ ใครอยากสอบผ่านดูคลิปนี้ให้จบนะจ๊ะ บ๊ายบาย